วิธีสังเกตอาการคนที่โดนลมเพลมพัด พร้อมวิธีแก้ลมเพลมพัด เสนียดอุบาทด้วยตนเอง ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ ว่ากันว่าได้ยินเสียงเรียกตอนกลางคืน ห้ามขานรับ คำเตือนคำสอนของคนโบราณนี้ไม่ได้มีขึ้นมาลอยๆ แต่มีที่มาที่ไป เหตุและผล ความเชื่อและสิ่งเร้นลับ คนสมัยโบราณจะมีความเชื่อกันอย่างมากในเรื่องของไสยศาสตร์มนต์ดำ ของขลัง ภูตผีวิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีผู้คนมากมายในยุคนั้นทั้งหญิงและชายที่ร่ำเรียนวิชาไสยศาสตร์มนต์ดำและทำของด้วยเหตุผลและราคะที่ต่างกันไป ว่ากันว่าในคืนวันสำคัญวันพระหรือก่อนวันพระเหล่าผู้ศึกษาวิชาแขนงนี้จะปล่อยของออกมาเพื่อเป็นการทดลอง ในบางคนเชื่อว่าเป็นการกันของย้อนเข้าตัว เรียกเหตุการณ์ในชื่อที่คุ้นหูว่าลมเพลมพัด ของที่ปล่อยนั้นจะปล่อยแบบสุ่ม ไม่เจาะจงสิ่งใดหรือผู้ใด แต่หากของกระทบหรือสัมผัสสิ่งใดจนเกิดเสียงผิดแปลกขึ้น เช่นเสียงของตก เสียงเอียดอาร์ตในตอนกลางคืน คนโบราณเตือนว่าห้ามทักหรือขานรับ เพราะนอกจากจะเป็นของดำที่ปล่อยออกมา อาจจะเป็นพวกผีวิญญาณร้ายก็ได้ หากขานรับอาจจะเป็นการเชื้อเชิญผีเข้าบ้าน ลมเพลมพัดเป็นชื่อเรียกของอาการที่เกิดทางร่างกายและจิตใจ โดยเชื่อว่าเป็นความเจ็บป่วย อันเกิดจากการกระทำของอำนาจบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็น ลมเพลมพัดเป็นความเจ็บป่วยที่ไม่ได้เกิดจากอาการที่เรียกว่าโรคปัจจุบัน ดังนั้นหลายคนที่มีอาการโดนลมเพลมพัดจึงรักษาด้วยวิธีการแพทย์ไม่หาย แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าคนที่โดนลมเพลมพัดมีอาการเป็นอย่างไร อาการที่ 1 ครั่นเนื้อครั่นตัว เป็นอาการที่เกิดขึ้นแบบฉับพลัน อาการครั่นตัวจะแตกต่างจากอาการเจ็บป่วย คือจะรู้สึกร้อนและปนหนาวในตัวลึกหรือร้อนภายในตัว ซึ่งอาการครั่นตัวนี้โดยที่ไม่ได้อยู่ในความเสี่ยงตากแดดตากฝนมาก่อน ข้อที่ 2 นอนไม่หลับและมักสะดุ้งตื่นกลางดึกเกือบทุกคืน ข้อที่ 3 เก็บตัวเงียบไม่ค่อยอยากสุงสิงพูดคุยกับใคร ข้อที่ 4 คิดช้าสมองลอยเหม่อลอย ข้อที่ 5 หงุดหงิดโมโหง่าย ข้อที่ 6 อ่อนเพลียตลอดเวลาและมีอาการปวดตามข้อแขนข้อขา ข้อที่ 7 ไม่อยากทำบุญไม่อยากสวดมนต์ไหว้พระ หากมีพระหรือเครื่องราง มักถอดออกไม่อยากสวมใส่ ข้อที่ 8 บางรายอาจจะฝันเห็นผีหรือมักได้กลิ่นเน่ากลิ่นเหม็นระหว่างวัน ข้อที่ 9 ดวงตกการเงินการงานติดขัดมีความขัดแย้งทั้งในครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงาน อาการลมเพลมพัดในแง่กลศาสตร์คืออาการผิดสำแดงของธาตุในร่างกายซึ่งในคัมภีร์โลกธาตุกล่าวถึงมูลฐานธาตุในกายและสิ่งแวดล้อมโดยมีความเกี่ยวข้องกับร่างกายการเกิดลมเพลมพัดคือการที่ธาตุในร่างกายบกพร่องอันเกิดจากลมกระทบผิวส่งผลให้ธาตุอื่นในร่างกายแปรปรวนเมื่อลมกระทบผิวจะส่งผลเสียให้ธาตุกายบกพร่องตามไปด้วยซึ่งธาตุที่กระทบทันทีนั้นคือธาตุไฟตามหลักอายุรเวทเมื่อธาตุไฟหรือเตโชธาตุกำเริบเป็นผลให้ภายในร่างกายเกิดความร้อนมากขึ้นผิดปกติ อาการที่แสดงออกมาคือรู้สึกร้อนตามร่างกายร้อนตามข้อต่อข้อพับตาแฉะผมร่วงเจ็บหนังศีรษะเป็นแผลร้อนในปากท้องอืดอาหารไม่ย่อย ผลกระทบอีกประการเมื่อธาตุไฟแปรปรวนคือรู้สึกหนาวกว่าคนอื่นมือเท้าเย็นอาการที่ร่างกายรู้สึกร้อนและบางคราวรู้สึกหนาวหรือที่มักเรียกกันว่าร้อนๆหนาวๆนั่นคือเกิดจากธาตุไฟบกพร่องนั่นเอง การเจ็บป่วยที่เกิดจากอำนาจคุณไสยคุณผีมักส่งผลให้ร่างกายเกิดความบกพร่องเจ็บป่วยตามไปด้วยดังนั้นการแก้นักไสยเวทจึงอาศัยพลังอำนาจจิตและศาสตร์ทางแพทย์อายุรเวชรักษาร่วมกันเช่นการให้กินขมิ้นเกลือเสกการอบอาบสมุนไพรเป็นต้น วิธีนี้นอกจากขจัดพลังงานเสียเสนียดที่เกิดจากภูตผีวิญญาณได้แล้วยังช่วยบำรุงรักษาธาตุร่างกายให้กลับมาบริบูรณ์ได้ดังเดิมสำหรับผู้ที่โดนลมเพลมพัดเจ็บป่วยเป็นเวลานานไม่อาจจะอาบน้ำมนต์ได้เพียงอย่างเดียวอาจจะต้องอาศัยการแพทยศาสตร์รักษาเข้าร่วมด้วยนั่นเอง สำหรับวิธีแก้ไขโรคลมเพลมพัดเสนียดอาถรรพ์ในเบื้องต้นสำหรับตนเองเน้นย้ำว่าต้องเป็นอาการเบื้องต้นที่โดนต้องอาถรรพ์ไม่นานหรืออาการไม่หนักมาก เริ่มจาก 1. เตรียมน้ำมนต์จากวัดต่างๆหรือจากครูบาอาจารย์ที่นับถือนำไปใส่ผสมกับน้ำในถังพอประมาณอาบ 2. ตั้งขันหน้าพระจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย 3. ตั้งนะโมสามจบ ว่าคาถา องค์การท้าวมหาพรหม องค์การพินทุนาถัง อุปปันนัง พรหมาสหปฏินามะ อาทิกัปเป สุอาคโต ปัญจปทุมมังทิสวา นะโมพุทธายะ วันทนัง โดยให้ภาวนาพระคาถานี้สามจบ จากนั้นตามด้วยคาถาธรณีสารน้อย สิโรเม พุทธเทวันจะ นะลาเต พรหมเทวตา หะทะยัง นารายะกันเจวะ ทะเวหัตเถ จะปะระเม สุราปาเท วิษณุกันเจวะ สัพพกัมมา ประสิทธิเม ให้ว่าพระคาถานี้7จบ จากนั้นต่อด้วย สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธระตะนัง ธัมมะระตะนัง สังฆระตะนัง ตินนัง ระตะนานัง อนุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะ ธัมมขันธานุภาเวนะ ปิตะกัตยานุภาเวนะ ชินะสาวกานุภาเวนะ สัพเพเต โรคาสัพเพเต พยาสัพเพเต อันตรายาสัพเพเต อุปัฏฐวาสัพเพเต ทุนนิมิตาสัพเพเต อวมังคลา วินัสสันตุ อายุวัฒโก ธนวัฒโก สิริวัฒโก ยสวัฒโก พละวัฒโก วันนะวัฒโก สุขวัฒโก โหตุสัพพทา ทุกขโรคะพยา เวราโสกาสัตตุ จุปัฏฐวาอเนกา อันตรายาปิวินัสสันตุ จะเตชะสาชยสิทธิ ทนังลาพังโสธิ ภาคยังสุขังพลังสิริ อายุจวันโน จะโภคังวุธี จะยสะวาสะตวสา จะอายุจะชีวสิทธีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ข้อที่ 4 อธิษฐานขออำนาจพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ เทพยดา นักศิษย์วิทยา พระฤาษีทั้ง 8 มหาราชจตุโลกบาล อภิบาลบำบัดรักษาเสนียดจันไร พูดพรายอสุรกาย อมนุษย์ อวิชชามืดดำ จงเคลื่อนพ้นออกไป จากตัวข้าพเจ้า ในการบัดเดี๋ยวนี้ ข้อที่ 5 การอาบน้ำมนต์ ถ้ามีบริเวณพื้นดิน นอกชายคาบ้าน นั่งหันหน้าออกนอกบ้าน ให้อาบที่พื้นดินนอกชายคาบ้าน แต่กรณีบ้านที่มีพื้นที่จำกัด ให้อาบหน้าบ้าน หรือในห้องน้ำ กรณีอาบแล้ว พื้นยังเปียกน้ำ ห้ามคนอื่นเข้าไปเดินย่ำ จนกว่าพื้นนั้นจะแห้ง เว้นการอาบหลังพระอาทิตย์ตกดิน ข้อที่ 6 เริ่มต้นการอาบ ตักน้ำขึ้นมาขันแรก ตั้งจิตอธิษฐานอีกครั้ง แล้วราดตั้งแต่ศีรษะลงไป จากนั้นจึงตักอาบต่อไปจนหมดถัง เช็ดตัวให้แห้ง โดยไม่อาบน้ำอื่นซ้ำอีก ข้อที่ 7 ถ้าอาบน้ำครั้งแรกแล้วตัวเบาขึ้น นั่นแสดงว่าร่างกายเรามีพลังงานเสียแฝงอยู่ สามารถทำน้ำมนต์อาบซ้ำได้อีกในวันถัดไป หมายเหตุ การผสมน้ำมนต์ตามวิธีการที่ถูกต้องเพื่อคงความศักดิ์สิทธิ์ของน้ำมนต์เดิม ข้อที่ 1 เตรียมน้ำสะอาดใส่ถังหรือภาชนะในปริมาณที่ต้องการใช้ 2. นำน้ำมนต์เทใส่ลงไปที่น้ำสะอาดในภาชนะนั้น ข้อที่ 3 ไม่ต้องคนหรือกวนน้ำในภาชนะนั้น ข้อที่ 4 การทำน้ำมนต์ไม่จำเป็นต้องมีเทียนหยดลงในน้ำก็ได้ ข้อที่ 5 นำไปตั้งหน้าพระเพื่อเตรียมสวดภาวนาทำน้ำมนต์ธรณีสาร การอาบน้ำมนต์ธรณีสารเป็นเพียงการบำบัดเพื่อทุเลาให้เบาบางลง แต่ไม่ได้สามารถช่วยแก้หรือขจัดอาการที่เป็นหนักๆหรือโดนกระทำคุณไสยในแบบหนักได้ ในกรณีนั้นต้องอาศัยอาจารย์ผู้มีความรู้ในการช่วยขจัดทำพิธีไล่อาถรรพ์ออกไป วิธีการที่นำมาแนะนำกันในวันนี้ ทุกคนสามารถทำได้เสมอ ไม่มีอันตรายใดๆ หรือแม้คนที่ไม่โดนลมเพลมพัด ไม่โดนเสนียดอาถรรพ์จันไรใดๆ ก็สามารถทำน้ำมนต์ธรณีสารนี้ อาบเพื่อความเป็นสิริมงคลได้เช่นกัน ขออำนาจคุณพระคุ้มครอง เทวดารักษาทุกท่าน ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ